สวัสดีครับ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยครับ วันนี้พามาชมดอกบานเช้านะครับ ที่สวนของเราเองนะครับ อ่าวันนี้นี่คือสวนของเราที่ปลูกนะครับ ไว้ปลูกให้ริมถนนหน้าบ้านนะครับ นี่อ้าวนี่ไงกำลังตัดเลย สวัสดีครับทำอะไรอยู่
ตัดดอกบานเช้าส่งลูกค้าค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้ ส่งแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสามารถนำไปปักชำได้
อ่าอันนี้ขายกิ่งละเท่าไหร่ครับ
กิ่งละสองบาทค่ะ
อ่ากิ่งกิ่งแบบนี้เลย
ใช่ แล้วเวลาเรารับไปเราก็ไปตัดเป็นท่อนๆกิ่งหนึ่งได้ประมาณสามสี่ท่อน
อ๋อ อ่า เอาไปชำ
ใช่ค่ะ ไปปักชำ
อ่าสำหรับดอกบานเช้านะครับ วิธีการปลูกก็ง่าย ๆนะครับ เอากิ่งที่เราส่งไปเนี่ยเนี่ยวันนี้ตัดตัดนะครับ ไปปักชำดูมาดูกิ่งที่ผมปักชำไว้ใหม่ๆเนี่ยเนี่ยเอาไปจิ้มจิ้มไว้นะครับนี่เดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่นะครับ นี้เหมาะสำหรับบานเช้าเนี่ย จะดีมากๆนะครับ ปลูกผมปลูกทางเข้าบ้านนี่ จะได้เป็นสองฝั่งแล้วตอนเมื่อก่อนนี่ฝั่งนี้ก็ดีแล้ว แต่ว่าแฟนผมเขามาตัด ตัดจน <laughs> จัดขายจนหมด ไม่เป็นพุ่มละ ฝั่งนี้เดี๋ยวก็จะมาตัดฝั่งนี้อีก ผมคงไม่ได้พุ่มทางเข้าบ้านละเนี่ยถ้าปลูกแล้วครับ ปลูกยาวๆไปอย่างเงี้ย ผมว่าจะปลูกเนี่ยสองฝั่งสองฝั่งถนนนี้ให้เป็นแนวของดอกบานเช้าทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะโตได้ขนาดไหนเพราะปลูกกำลังงามก็มีคนมาตัดปลูกกำลังงามก็มีคนมาตัด
เดี๋ยวมันก็โตค่ะ เนี่ยพอตัดกุดไปได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวมันก็โตขึ้นมาใหม่
อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ที่เราตัดไปนะครับยายนางเป็นไงกินข้าวเช้าแล้วบ่
แล้ว
<laughs> อันนี้แม่นะครับ ไม่ได้ทำนานะครับ มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านทำสวนนะครับจนนี้ตรงนี้ร่มทำสวนตามตามร่ม <laughs> ตรงไหนร่มก็ย้ายไปทำตรงนั้นครับ ตรงนี้ตอนนี้เช้าฝั่งนี้หน้าบ้านนี้ก็จะร่มหน่อย ก็เลยมานั่งนะครับแดดร้อนๆก็ย้ายหรือว่าไปนอนก่อน แล้วก็เย็นๆก็มาใหม่นะครับไอ้นางที่เขาก็ยังมือนี่
จะถอดปาก
สิทอดปลายแห่ง <laughs> บอกไปหน้าบอกมือนี่
ไปบ่ไปหรอก มันที่สิไป
เออบางที่ก็สิไปเอาเห็นไปก้อนกันนะแดดกำลังหมๆเห็นไปหลด อ่านี่ดูนะครับ บานเช้าเป็นฟูเต็มกระถางนี้นะครับ แต่ว่าเนี่ยโดนตัดหมดเดี๋ยวอีกสักประมาณสองอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเริ่มแตกมาใหม่พอเราตัดนะฮะเนี่ยมันก็จะเริ่มแตกมาใหม่ เดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยบำรุงไปก็รดน้ำส่วนพวกนี้ปลูกใหม่ บานเช้าดีที่ตรงที่สู้กับหญ้าได้เราไม่ต้องไปกลัวนะครับ นี่สู้กับหญ้าได้เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นคลุมหญ้าเลยอ่าลงลงดินจะดีนะครับในเพราะว่ารากเขาจะยาว นี่ใครที่สนใจนะครับ สั่งกับแม่ค้าได้นะครับ กิ่งละสองบาทนี่กิ่งขนาดนี้เลยสองบาท เราไปตัดได้อีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ตัดได้อีกไม่รู้เท่าไหร่ช่วงนี้กำลังงามนะครับ เดี๋ยวมันก็ถ้า หมดชุดนี้ก็ต้องรอไปอีกนะครับสำหรับคนที่สนใจเพราะว่านี่มันหมดแล้ว มันมีสองฝั่งแต่ โดนตัดไปหมดแล้ว นะครับ นี่เหลืออีกพุ่มนี้แหละรอบนี้แล้วก็ฝั่งนู้นอีกหน่อยนึง นะครับ ใครสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด หรือทักไลน์มาที่ ไลน์แอดนะครับ Y U N G ใส่ แอท ไซน์ ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ